สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับช่อง UFA SLOT นะคะ และวันนี้นะคะน้องก็อยู่ที่ค่าย FC ค่ะ เกมนี้นะคะก็คือเกม Night Market สอง นะคะ หน้าตาเกมนะคะของน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับใครนะคะที่หาเกมนี้ไม่เจอสามารถแคปหน้าจอสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เกมนี้จะบอกว่า อืม เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะคะ รู้สึกว่าฟรีเกม ก็ไม่ได้เข้ายากขนาดนั้นนะอ่ะเนี่ย ทุกคนคือยังพูดไม่ทันขาดคำอะคิดดูอะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะให้เราเลือกนะว่า เราจะเอาอันไหน ส่วนตัวขอเลือกเก้าแล้วกันนะ เพราะว่าชอบเลขเก้า ตัวคูณนะคะก็จะเพิ่มให้เราทีละเก้าทีละเก้าเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเดี๋ยวน้องจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะคะ มีโปรสมัครใหม่โปรคืนยอดเสียโปรวันเกิดมีหมดเลยค่ะ สามารถสอบถามน้องๆแอดมินได้เลยนะ อาเบ็ดเสร็จวันนี้ก็ได้ไป สองหมื่นสองพัน กว่าๆเลยนะคะทุกคน